กินข้าวกัน จอดรถฝากรถ จอดไว้ด้วยใช่ใช่ใช่ ไปหาสดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆก่อน แล้วค่อย ไปกราบนมัสการ องค์พระธาตุประสิทธิ์กันต่อครับผม นี่ พี่หลิวให้ยืมรถครับ
น้ำตกเนาะน้ำตก น้ำตกน้ำใส
ไม่ไม่ เราเราเราจะขึ้นเขาเราไม่ไปน้ำตก
ฮะคนละอะคนละคนละคนละตก
ไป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  ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับเด้อมาแม่มีหยังนะครับแม่
เปิดตรงนี้เลยค่ะ มีเนื้อมีหมูค่ะ เนื้อสดเนื้อเปื่อย
ผมเอาเป็นมาม่าก็ได้ครับ
ครับ
มาม่าสองถุงพิเศษครับ
มานี่ครับผมก็
รอ
หาร้านก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นบ
รอ
กิน
อกว่าเป็นร้านประจำเพิ่นครับ
โอ้เคยมากินประจำ
เขาก็มาตามเพิ่น
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ร้านเพิ่นขายหยังนะพวกเครื่องไฟฟ้าวะ
โอ
ข้างๆขายน้ำปั่นนั่นเด้ครับ
้ รอค่ะขายน้ำปั่นล่าง
ขอน้ำซุปอีกนิดนึง
พัฒนาบ่
รสชาติ
คุยกล้องเลย
อร่อยนะฮะมา ทานข้าวด้วยกันครับผม
จ้างอย่างดอกพี่เต๋าอยู่ซื้อกันยกนิ้วยกอย่างเดียวได้นิ้ว
กดไลค์อย่างเดียวเลยกดถูกใจ
ครับมาแซวมาแซวแม่มีซื้อร้านอยู่วันนี้ซื้อร้านหยังนี่
บ่มีค่ะ
นะ
บ่มี
แม่ซื้อหยัง
แม่ซื้อแม่หมี
แม่แม่หมี
แม่หมีจ้า
แม่หมีร้านแม่หมีครับก๋วยเตี๋ยวร้านแม่หมีหน้าหว่าครับ
จ้า
เนาะ ทางไปอากาศอำนวยครับนี่แวะมาใส่มือครับเนาะตัวมามามากินน้ำกันครับ
ใกล้ใกล้กับจี เอส แบตเตอรี่
แล้วเราไปตุน เสบียงกันก่อนครับ
ไปตุนเสบียงกันก่อนครับ เราจะโค้งมากนะครับมันไม่ได้เลย
เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว อะไร
เราจะทำเหมือนไอ้ YouTube อ่าคนที่เขาไปกินกาแฟจีบสาวอเมซอนนะฮะเราจะจีบสาวเซเว่นกัน จริงๆก็ ผมกับอาจารย์อั๋นเนี่ยว่าจะไปจีบสาวไอ้ เครื่องเขียนแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อปากกาซื้อกระดาษดี
มุกอะไรรับไม่ทัน
มุกแปะมุกแปะ
อ่าเราถึงพระธาตุประสิทธิ์แล้วนะครับนะพอดีพี่หลิวมาอ่าเป็นมัคคุเทศก์ให้นะครับมาเป็นไกด์นำทางให้พาเดินชมแล้วก็พา กราบนมัสการองค์พระธาตุประสิทธิ์ครับมาดูวิวกันครับ นี่ฮะ อ๋อ ยังสวยครับนะฮะพระธาตุ พระอาทิตย์อยู่บนหัวพอดีเลยนะฮะ ไปครับไปยังไงนะครับพี่หลิวต่อครับ
ถ้าเป็นคนเกิดวันพฤหัสจะใช้ธูปสิบเก้าดอก
อ่าคนเกิดวันพฤหัสธูปสิบเก้าดอก
ถ้าเป็นวันเกิดทั่วไปก็จะใช้ตามปกติธูปสามดอก
ธูปสามดอกโอ
แล้วก็ดอกไม้
้ ดอกไม้
ดอกไม้ช่วงนี้
นี่ก็ผมก็เกิดวันพฤหัสก็ต้องต้องหยิบธูปเก้าดอกนะฮะ
ธูปเก้าดอกนะครับ
ช่วงนี้จะเป็นดอกเข้าพรรษา
นี่ครับ
โอ้
ที่ว่าจะเป็นดอกดอกดอกเข้าพรรษา
อันนี้อันนี้ดอก ดอกเข้าพรรษาเห็น
ดอกเข้าพรรษาดอกกระเจียวเบอร์ใช่ป่ะ อันเดียวกันบ่ครับนี่
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โมเมนดอกกระเจียว
มันเป็นดอกเข้าพรรษา
เขาเรียกดอกเข้าพรรษาเลยภาษาบ้านเขาเพิ่นดอกยังกับเข้าพรรษาอีกกัน
ใช่ ใช่
อ๋อ ตัวนี้คือเป็นธูปเฉพาะคนเกิดวันพฤหัสนะครับ
ใช่ใช่สิบเก้าดอก
ส่วนตัวนี้ไม่ว่าเกิดวันไหนก็สามารถหยิบได้ก็คือจะมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะสามดอกนะครับนะกับช่วงนี้ก็คือเป็นดอกเข้าพรรษาก็คือเป็นเงี้ยมันเหมือนดอกกระเจียวเลยครับพี่น้อง นะฮะ
เสียเสียเสียค่าหัวตรงนี้เลยใช่ไหม
คือดอกกระเจียวเลยครับพี่น้อง นะฮะนี่ครับเขาก็จะ มาจังสีครับได้เนี่ยครับ พี่เต๋าก็จะมาเสียค่าหัวนะครับ
พาเพื่อนมาค่ะพาจารย์
เสียค่าหัว
พอดีเพื่อนมาจากธาตุพนมค่ะ
ตัว
ก็เลยพาเพื่อนมาเพื่อนเกิดวันพฤหัส
เรียบร้อย นี่ครับเฮาเมื่อนี้รู้สึกว่าจะโชคดีขนาดครับพี่น้องครับมาถึงก็ได้ของดีจากพระครูเพิ่นเลยครับเนาะ
เจ้าวาด วัด
เจ้าวาดวัด
ธาตุประสิทธิ์
ธาตุประสิทธิ์นะครับเนาะอ๋อนี่ครับ นี่ครับ อ่าถูกครับ อ่า นี่ครับ นะฮะ พระธาตุประสิทธิ์นะครับอ๋อบุญเดือนสี่ของดีนะหว่าตอนนี้พี่ลิวพาเฮามาได้ธูปได้เทียนเรียบร้อยนะครับเนาะโอ้ยท่านเจ้าวาดเพิ่นใจดีครับมาถึงเพิ่นก็อ่าให้ของดีเลยครับพี่น้องครับเอานี่ครับ
โชคดีนะที่เจอ
อ่าพี่หลิวมาด้วยใช่ไหม
เพื่อนที่นี่
พี่หลิวมาด้วยถึงได้ถ้าพี่หลิวไม่มาด้วยไม่ได้ใช่ไหม
โชคดีด้วยค่ะ
นะฮะ ครับ ถือว่าเป็นแรงศรัทธาจริงๆครับเพราะว่านี่คือกลางแดดนะฮะกลางแดดร้อนๆสุดๆเลยนะครับ ร้อนมากๆ นี่สุดยอดมากครับ โดยเฉพาะนางแบบนายแบบเรานี่ครับที่อยู่ด้านหลังนะครับนะ คือคือเหนื่อยเลยใช่ไหม
เหนื่อยมากครับดูฮะแรงไม่ออกนะฮะดูหน้า
แสดงว่าเขาไม่คิดถึงช่างภาพเลยว่าจะเหนื่อยขนาดไหนนะฮะ
ใช่ฮะ <laughs> ใช่นะ
รอเดี๋ยวรอดูภาพที่สวยครับว่าจะเสร็จแค่ไหนนะ โดยเฉพาะวันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับ พี่หลิวนะฮะแล้วก็ร้านอะไรนะขายเครื่องไฟฟ้า
ร้านสุรชัยวัสดุไฟฟ้า
นะครับ แล้วก็ร้านปั่น
ร้านกาแฟบ้านปั่นยิ้มค่ะ
อ่าต้องขอบคุณพี่หลิวมากๆนะครับ ที่มาเป็นไกด์นำเที่ยวแล้วก็นำเรากราบนมัสการองค์พระธาตุประสิทธิ์นะครับที่เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งอาจารย์อั๋นกับพี่เต๋าก็เกิดวันพฤหัสบดีเหมือนกันนะครับ คุ้มครับถือว่าคุ้มนะฮะเจอเจ้าอาวาสให้ของดีด้วยครับนะฮะอ่างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาปิดคลิปกันแล้วนะครับ ไว้เจอกันนะครับว่าอ่าเดี๋ยวอาจารย์อั๋นจะเอาคลิปที่สวยลงให้ของพระธาตุประสิทธิ์นะฮะเสียดายเราไม่อยู่ตอนเย็นถ้าตอนเย็นนี่เงาวิวจะสวยกว่านี้นะตอนนี้แดดจ้ามากเลยนะฮะกว่าจะขับรถกลับอีกนะฮะดูครับต่อไปจะมองไม่เห็นนะฮะถ้าเขาใส่เสื้อ
จะมองไม่คือจะมืด
ถ้าเขาใส่เสื้อขาวเย็นในเสื้อใช่ไหม
ใช่
อีกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกว่าจะถึงนครพนม
ใช่
ถ้าเรากลับทางศรีสงครามนะฮะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะกับอาจารย์อั๋นพาเลาะว่าจะไปเลาะที่ไหนนะครับอาจารย์อั๋นพาเลาะ Facebook นะฮะอาจารย์อั๋นพาเลาะ YouTube นะครับติดตามกันด้วยครับฝากช่องด้วยครับพี่เต๋า
อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ
สับไข่ให้ด้วยนะคะ
ย่อย
อาจารย์อั๋นพาเลาะค่ะ
อ่าสวัสดีครับ